สามสิบ ตุลาคมการพบกันของโดนัลด์ทรัมป์และสีจิ้นผิงในที่สุดเจรจาลงตัวกับภาษีและการค้า ทองคำตกระเนระนาดทั้งตลาดโลกและในไทยที่สุดกลายเป็นภาวะ correction สมบูรณ์แบบร่วงลงไปถึง สิบเปอร์เซ็นต์ จากราคา New High กระหึ่มกรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นกับงาน Japan Mobility Show สองพันยี่สิบห้า Honda ขนตระกูลรุ่น Zero Series รักโลกพร้อมกับความเป็น อี วี ในสไตล์ของ Honda สวัสดีครับ พบกับผมบัญชาชุมชัยเวทย์ใน BTimes Recap สรุปความเคลื่อนไหวทางด้านข่าวสารเศรษฐกิจและกระแสทั้งหมดที่เกิดขึ้นตลอดทั้งสัปดาห์กันเลยนะครับ และขณะนี้ผมอยู่ที่กรุงโตเกียว เมืองที่มีชื่อว่าโอเดบะ สถานที่จัดงาน Japan Mobility Show กันนะครับ ปรากฏว่าสัปดาห์ที่ ห้า ซึ่งเป็นสัปดาห์สุดท้ายของตุลาคมนั้น เรื่องราวทั้งกระแสทั้งในต่างประเทศแล้วก็บ้านเรานั้นฮือฮาอย่างมากๆกันเลยนะครับ และก็ทุกวันเสาร์อย่างที่บอกไปนะครับ เราจะเจอเจอกัน สิบโมงเช้าทุกสื่อออนไลน์ของ BTimes ครับ เริ่มต้นกับในสัปดาห์นี้หนีไม่พ้นเกี่ยวกับเรื่องของราคาทองคำในตลาดโลกนะครับ เข้าสู่ภาวะปรับฐานหรือ correction ลบ สิบเปอร์เซ็นต์ จนได้นะครับ ตลาดซื้อขายทองคำในสัปดาห์นี้ถือว่ามีความปั่นป่วนทีเดียวเลยครับ เริ่มต้นกันตั้งแต่วันจันทร์อังคารแล้วก็พุธตามเวลาในนิวยอร์กสหรัฐนักลงทุนเทขายทองคำสามวันติดต่อกันเลยนะครับ และนั่นก็หมายความว่าราคาทองคำส่งมอบทันทีหรือ spot ที่ตกกันตั้งแต่จันทร์อังคารพุธในสัปดาห์นี้นี่นะครับลงไปแตะระดับต่ำสุด สามพันเก้าร้อยหกสิบสี่ ดอลลาร์สหรัฐคือหลุด สี่พัน ก็ต้านไม่อยู่ แล้วก็มาต่ำสุดที่ สามพันเก้าร้อยหกสิบสี่ ดอลลาร์นี่นะครับ ปรากฏว่าในที่สุดนั้นกลายเป็นทั้งราคาที่ต่ำสุดในรอบ สาม สัปดาห์ และเมื่อเราเทียบราคาตรงนี้กับ New High ในตลาดโลกนี่นะครับ ซึ่งทองคำเคยขึ้นไปทำ New High เอาไว้ที่ระดับกว่า สี่พัน นั้น กลายเป็นว่าราคาทองคำตกจากระดับ New High นี่นะครับถึง สี่ร้อยสิบสี่ ดอลลาร์ สิบจุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นหมายความว่าถ้าราคาทองคำตกจากสถิติ New High เป็นประวัติการณ์ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ จะเข้าสู่ภาวะปรับฐานสมบูรณ์แบบทันทีนะครับ และนั่นก็หมายความว่านับตั้งแต่ต้นปีจนกระทั่งถึงวันที่ สามสิบ ตุลาคมที่ผ่านไป ทองคำนั้นให้ผลตอบแทนลดต่ำลงมาเหลือเพียงแค่ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองครับ และทองคำในตลาดโลกกลายเป็นสัปดาห์ที่ สอง ติดต่อกันที่ราคาติดลบ และสัปดาห์ที่ผ่านไปก็ติดลบถึง สามเปอร์เซ็นต์ กลายเป็นว่า สอง สัปดาห์ติดกันราคาทองคำโลกลบ หกเปอร์เซ็นต์ และเป็นราคาทองคำรายสัปดาห์ที่ติดลบ สอง สัปดาห์ติดต่อกันใน สิบเอ็ด สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ แรงเทขายนั้นเยอะจริงๆต้องยอมรับเลยนะครับว่าจากที่ราคาทองคำเคยให้ผลตอบแทนขึ้นไปสูงสุด หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ จากต้นปีเมื่อเทียบกับวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม นาทีนี้เหลือเพียงแค่ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะฮะ นั่นก็เป็นผลมาจากเรื่องของอะไรทราบไหมฮะ มีการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐในวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลา แล้วก็การพบเจอเจอกันของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์กับสีจิ้นผิงในวันที่ สามสิบ ตุลาคม ซึ่งส่วนใหญ่จะมองว่าทุกอย่างมันจะคลายความตึงเครียดลงนั่นเองครับ ยี่สิบแปด ตุลาคมนะครับ ทองคำประเทศไทยถูกกระหน่ำเทขาย หลุด หกหมื่น บาทมาอยู่ที่ ห้าหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท กลายเป็นราคาทองคำไทยเข้าสู่ภาวะปรับฐานสมบูรณ์แบบเพราะลบเกิน สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ การซื้อขายของตลาดทองคำในบ้านเราก็ไม่ได้ต่างจากต่างประเทศเลยนะครับ เริ่มต้นตั้งแต่ต้นสัปดาห์ก็ถูกเทขายติดต่อกันมาเรื่อยๆนะฮะ จนกระทั่งในที่สุดนี่นะครับ ราคาทองคำต่ำสุดระหว่างวันของทองคำแท่งนะครับ ลงไปแตะที่ระดับ ห้าหมื่น เก้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทต่อบาททองคำส่วนรูปพรรณลงลงไปแตะต่ำสุดที่ หกหมื่นห้าร้อยห้าสิบ บาทต่อบาททองคำนั้นเอาราคาต่ำสุดในสัปดาห์นี้นะฮะหักกลบลบหนี้กับราคาที่สูงสุดเป็นประวัติศาสตร์ในบ้านเราก็คือทองคำแท่งที่บาทละ หกหมื่นเจ็ดพันสองร้อย เท่ากับว่าราคานั้นหายไปถึง เจ็ดพันหกร้อยห้าสิบ บาทต่อบาททองคำเลยนะฮะเมื่อเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์นั่นก็แสดงว่าทองคำบ้านเรานั้นติดลบ สิบเอ็ดจุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ เข้าสู่ภาวะการปรับฐานหรือ correction สิบเปอร์เซ็นต์ สมบูรณ์แบบกันเลยนะครับผลจากการเทขายตรงนี้นี่นะครับปรากฏว่านับตั้งแต่ต้นปีจนกระทั่งถึงวันที่ สามสิบ ตุลาคมนั้นราคาทองคำในประเทศไทยให้ผลตอบแทนเนี่ยจากที่เคยให้สูงถึง สองหมื่นห้าพัน บาทเหลือเพียงแค่ หนึ่งหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทก็คือให้ผลตอบแทนเพียง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เชื่อไหมครับว่าถ้าผมเทียบกับราคาที่เป็นนิวไฮในประเทศไทยทองคำต้นปีจนถึงวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมของประเทศไทยนะฮะเคยขึ้นไปถึงบาทละ สองหมื่นสี่พันแปดร้อย หรือให้ผลตอบแทนสูงถึง ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นั่นก็เป็นผลมาจากราคาทองคำในตลาดโลกเข้าสู่ภาวะปรับฐานเช่นเดียวกันครับ พฤหัสบดีที่ สามสิบ ตุลาคมก่อนถึงวันฮาโลวีนนี่คือวันหยุดโลกจริงๆนะครับเพราะทุกคนต่างเฝ้าดูครับว่าการพบปะหารือกันของสีจิ้นผิงกับทรัมป์ครั้งแรกในรอบ หก ปีจะลงเอยกันยังไงนะครับ ในวันพฤหัสบดีที่ สามสิบ ตุลาคมเดินทางมาถึงจนได้ครับว่าในที่สุดนั้นก็เป็นการพบหารือและก็สรุปเกี่ยวกับเรื่องของข้อเจรจาภาษีและการค้าซึ่งเป็นการพบเจอเจอกันครั้งแรกในรอบ หก ปีของประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีนนะครับซึ่งเป็นเศรษฐกิจใหญ่เบอร์สองของโลกและประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ซึ่งเป็นผู้นำสูงสุดของสหรัฐและเป็นเศรษฐกิจที่ใหญ่อันดับหนึ่งของโลกนะครับการเจอเจอกันในวันนั้นเนี่ยนะครับปรากฏว่าเป็น หนึ่งร้อย นาทีที่เป็นประวัติศาสตร์ของโลกประชุมกัน หนึ่งชั่วโมงสี่สิบ นาทีก็เบ็ดเสร็จเรียบร้อยครับปรากฏว่าหลังจากที่ประชุมกันเสร็จนะครับออกมาไม่มีการแถลงข่าวจากผู้นำสูงสุดมีแต่การ shake hand จับมือแล้วก็รอยยิ้มแต่หลังจากนั้นก็มีการพูดคุยกันออกมาในข้อมูลของการตกลงว่าในที่สุดแล้วนี่นะครับทางด้านของสหรัฐอเมริกาโดยประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ตัดสินใจลดภาษีศุลกากรสินค้าของจีนจากที่เคย ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ลง สิบเปอร์เซ็นต์ เหลือ สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับและก็มีการลดภาษีต่อต้านยาเฟนทานิลจากจีนซึ่งเคยเก็บ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหลือ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับในทางตรงกันข้ามครับจีนเองโดยประธานาธิบดีสีจิ้นผิงแม้จะไม่ได้เป็นคนกล่าวแต่ก็มีรายละเอียดออกมานะครับว่าจีนเองนั้นก็จะมีการตัดสินใจซื้อถั่วเหลืองเป็นจำนวนมากมายมหาศาลกับสหรัฐอเมริกานะครับในขณะเดียวกันก็ให้คำมั่นสัญญาครับว่าจะยังคงส่งออกแร่หายากไปในโลกตะวันตกและทั่วโลกเหมือนเดิมครับและที่สำคัญที่สุดเมื่อผ่านไปครบหนึ่งปีแล้วจีนก็จะมีการยุติการควบคุมการส่งออกแร่หายากชั่วคราวเป็นเวลาถึงหนึ่งปีนะครับและนอกจากนี้แล้วเนี่ยนะครับในส่วนของรายละเอียดอื่นๆก็ต้องมีการแถลงจากแต่ละฝ่ายต่อไปก็ถือว่านี่คือวันหยุดโลกของเศรษฐกิจที่ใหญ่เบอร์หนึ่งเบอร์สองของโลกด้วยกันครับ ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบ ตุลาคมในสัปดาห์นี้สำหรับทัวร์ สาม ประเทศครั้งแรกของทรัมป์ในเอเชียและก็อาเซียนกันนะครับสำหรับการเดินทางมาเยือนทั้งหมด สาม ประเทศในเอเชียรวมถึงอาเซียนของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ถือว่าเป็นครั้งแรกเลยนะครับตั้งแต่ประธานาธิบดีทรัมป์นั้นดำรงตำแหน่งขึ้นมาในวาระที่สองก็เปิดฉากการเยือน สาม ประเทศด้วยกันครับโดยไปเป้าหมายแรกก็คือที่ประเทศมาเลเซียนะครับสำหรับที่มาเลเซียเนี่ยมีเป้าหมายหลักสำคัญเลยก็คือต้องการมาเป็นสักขีพยานในการลงนามข้อตกลงหยุดยิงและสร้างสันติภาพระหว่างไทยกับกัมพูชาครับหลังจากนั้นก็มีการเจรจาเรื่องภาษีและการค้าที่ยังค้างในเรื่องรายละเอียดนะครับและในที่สุดก็สามารถลงนามข้อตกลงกับ สี่ ประเทศในอาเซียนเป็นผลสำเร็จไล่กันตั้งแต่มาเลเซียไทยกัมพูชาและเวียดนามนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการเปิดการส่งออกแร่หายากกับประเทศสหรัฐอเมริกานะครับหลังจากเสร็จสิ้นที่มาเลเซียก็จับเครื่องบิน Air Force One นั้นบินกลับไปนะครับที่ประเทศญี่ปุ่นครับซึ่งก็ได้มีการเจรจาการค้าแล้วก็ข้อตกลงด้านภาษีกับนายกรัฐมนตรีหญิงคนแรกในประวัติศาสตร์ของประเทศญี่ปุ่นนะครับอยู่ที่ญี่ปุ่นประมาณ สอง วันด้วยกันนะครับและในที่สุดก็ออกจากญี่ปุ่นบินตรงไปที่กรุงโซลของประเทศเกาหลีใต้ครับเพื่อที่จะเป็นประเทศสุดท้ายในทัวร์ครั้งนี้การเดินทางไปถึงที่เกาหลีใต้นี่นะครับประธานาธิบดีของทั้งสองประเทศซึ่งก็คือโดนัลด์ทรัมป์กับทางด้านของเกาหลีใต้ได้มีข้อตกลงการค้าและการภาษีเป็นที่เรียบร้อยนะครับโดยทรัมป์บอกว่าเกาหลีใต้เองนั้นก็จะมีการลงทุนในประเทศสหรัฐอเมริการวมกันเป็นเงินถึง เก้าแสนห้าหมื่น ล้านดอลลาร์นะครับแบ่งออกเป็น สามแสนห้าหมื่น ล้าน แล้วก็ หกแสน ล้าน ซึ่งเป็นการลงทุนจากภาคเอกชนด้วยกันครับแต่ว่าที่น่าสนใจก็คือการอยู่ที่เกาหลีใต้นั้นทรัมป์ยังอยู่เพื่อที่จะพบกับสีจิ้นผิงในวันที่ สามสิบ ตุลาคมด้วยนะครับก็เป็นอันว่าเป็นการจบสิ้นสำหรับดีลการค้าในเอเชียและอาเซียนครั้งแรกของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ในวาระที่สองครับ ยี่สิบแปด และ ยี่สิบเก้า ตุลาคมมาตามนัดสำหรับลดดอกเบี้ยธนาคารกลางสหรัฐแต่ว่าเอาเข้าจริงๆอาจจะเป็นครั้งสุดท้ายในการลงดอกเบี้ยของปีนี้สร้างความผิดหวังและราคาทองคำก็ตกอย่างมากเลยนะครับแล้วกลับไปดูในการประชุม สอง วันติดต่อกัน ยี่สิบแปด และ ยี่สิบเก้า ตุลาคมของคณะกรรมการนโยบายการเงินธนาคารกลางสหรัฐปรากฏว่ามาตามนัดครับและสิ่งที่คาดกันได้ตรงเป๊ะเลยก็คือการลดอัตราดอกเบี้ยต่อเนื่องเป็นครั้งที่สองซึ่งลดลง ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับทำให้ในขณะนี้ดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐลงมาอยู่ที่ระดับ สามจุดเจ็ดห้า ถึง สี่เปอร์เซ็นต์ อัตราดอกเบี้ยขณะนี้ถือว่าต่ำสุดในรอบ สาม ปีแล้วนะครับและเป็นการลด สอง ครั้งต่อเนื่องซะด้วยซ้ำไปครับแต่สิ่งที่สร้างความผิดหวังและอาจจะกลายเป็นประเด็นขึ้นมาต่อไปก็คือว่าประธานธนาคารกลางสหรัฐเจอโรม พาวเวลออกมาให้สัมภาษณ์เพิ่มเติมนะฮะหลังจากที่ลงดอกเบี้ยไปแล้วโดยบอกว่าเสียงเนี่ยแตกการลงคะแนนเสียงออกมาเนี่ยสิบต่อสองและในสองเสียงเนี่ยก็มองไม่เหมือนกันด้วยโดยมีเสียงหนึ่งเนี่ยนะครับบอกว่าน่าจะลงดอกเบี้ยถึง ศู ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ขณะที่อีกเสียงหนึ่งปรากฏว่าไม่ควรที่จะลงดอกเบี้ยซะด้วยซ้ำไปครับนั้นตรงนี้ก็เลยกลายเป็นเสียงแตกที่มีนัยสำคัญนะฮะนั่นก็หมายความว่าความไม่เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันของคณะกรรมการนโยบายการเงินของแบงก์ชาติสหรัฐกำลังจะส่งผลต่อในอนาคตเกี่ยวกับเรื่องของทิศทางดอกเบี้ยนั่นเองครับและตรงนี้เองก็ทำให้เจอโรมพาวเวลถึงก็บอกว่าใครที่คิดว่าธนาคารกลางสหรัฐจะลงดอกเบี้ยต่อในเดือนธันวาคมเนี่ยอาจจะต้องรอเนื่องจากว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยขาดข้อมูลเศรษฐกิจสำคัญที่เชื่อถือได้และรายงานจากภาครัฐไม่มีการรายงานออกมาเลยนะฮะเพราะว่ารัฐบาลของสหรัฐอเมริกานั้นเข้าสู่ภาวะชัตดาวน์มาจนถึงขณะนี้หนึ่งเดือนเต็มๆเป็นภาวะชัตดาวน์ของอเมริกาที่ยาวนานที่สุดครั้งที่สามนั่นเองครับ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมนะครับมีการประชุมของสมาคมค้าทองคำลอนดอนที่ญี่ปุ่นเปิดเผยครับว่าอีก สิบสอง เดือนข้างหน้าราคาทองคำจะไปถึงจุดไหนกันนะครับสำหรับการจัดประชุมประจำปีของสมาคมตลาดค้าทองแห่งกรุงลอนดอนมาจัดกันที่กรุงโตเกียวที่ประเทศญี่ปุ่นตรงนี้นี่แหละครับและมีการพูดถึงผลสำรวจของบรรดาผู้ที่อยู่ในสมาชิกสมาคมของค้าทองที่กรุงลอนดอนประเทศอังกฤษนะครับส่วนใหญ่ก็มีมุมมองที่น่าสนใจครับบอกว่าจากนี้ไปอีก สิบสอง เดือนข้างหน้าราคาทองคำในตลาดโลกนั้นจะขึ้นไปแตะถึงระดับ สี่พันเก้าร้อยแปดสิบ ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ครับเท่ากับว่าเป็นราคาที่เพิ่มสูงขึ้นถึง ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ด้วยครับเมื่อเทียบกับราคาที่เคลื่อนไหวทองคำในปัจจุบันนะครับและตรงนี้เองก็ทำให้คนที่ลงทุนทองคำโดยเฉพาะที่เป็นสถาบันการเงินและนักลงทุนประเภทสถาบันนั้นก็ยังคงมองครับว่าแม้ราคาทองคำจะเกิดการปรับฐานขึ้นในสัปดาห์นี้แต่ว่าถ้าระยะยาวแล้วปัจจัยร่วมต่างๆที่จะดันราคาทองคำต่อนั้นก็ยังคงสดใสอยู่นั่นเองครับ ยี่สิบเก้า ตุลาคมบริษัทเอกชนชั้นนำในอเมริกาครับตั้งแต่ ยู พี เอส ถึง Amazon ปลดพนักงานครั้งใหญ่กว่า หกหมื่น คนรวมกันนะครับเราเริ่มต้นกันที่บริษัท ยู พี เอส กันต่อนะฮะท่านผู้ชมรู้จัก ยู พี เอส ไหมครับเป็นบริษัทที่ขนส่งพัสดุภัณฑ์ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกเลยนะครับปรากฏว่าได้ออกมาประกาศครับว่าตั้งแต่ต้นปีจนถึงวันที่ สามสิบ ตุลาคมก็คือสิ้นเดือนตุลาคมนั้นปลดพนักงานออกไปแล้วมากกว่า สี่หมื่นแปดพัน คนนะครับเป้าหมายก็คือเป็นการยกเครื่องธุรกิจการขนส่งพัสดุครั้งใหญ่ของ ยู พี เอส นะครับเพราะได้รับผลกระทบเกี่ยวกับเรื่องของมาตรการภาษีที่โดนัลด์ทรัมป์นั้นมีประกาศออกมาเกี่ยวกับเรื่องการขนส่งพัสดุภัณฑ์เล็กๆน้อยๆซึ่งถือว่าเป็นตลาดสำคัญของ ยู พี เอส นะครับเขาต้องการที่จะประหยัดเรื่องของการปลดพนักงานกว่า สี่หมื่นแปดพัน คนให้ได้เงินถึง สามหมื่น โทษนะฮะ สามพันห้าร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือเป็นเงินประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านบาทครับบริษัทที่สองนี่น่าสนใจฮะคือ Amazon Incorporation เจ้าพ่อ e-commerce แล้วก็ยังมีธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการบริหารจัดการข้อมูลแบบคลาวด์ที่มีบริษัทชื่อดังอย่าง Amazon Web Service ประกาศปลดพนักงานครั้งใหญ่ฮะ หนึ่งหมื่นสี่พัน คนทีนี้จะเป็นพนักงานในสำนักงานใหญ่แล้วก็สำนักงานทั่วไปนะครับสำหรับการปลดพนักงานของ Amazon เนี่ยนะครับจะโดนกันแทบจะทุกแผนกเลยครับตั้งแต่พนักงานโลจิสติกฝ่ายบุคคลฝ่ายจัดส่งรวมไปถึงพนักงานที่อยู่ในสำนักงานของ เอ ดับเบิลยู เอส เนื่องจากว่าธุรกิจได้รับผลกระทบเกี่ยวกับเรื่องของค่าบริการรวมถึงเศรษฐกิจของอเมริกาที่ชะลอตัวครับ และวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมแม้แต่ธุรกิจยักษ์ใหญ่ในสื่อและบันเทิงของอเมริกาก็เดินหน้าปลดพนักงานถึง สองพัน คนนะครับ สำหรับบริษัทแห่งนี้นะครับมีชื่อว่า Paramount Skydance Corporation เป็นบริษัทที่เกิดจากการควบรวมระหว่างบริษัท Paramount แล้วก็ Skydance เข้าด้วยกันนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อควบรวมกันแล้วพนักงานที่เหลือเกินและทำงานซ้ำซ้อนก็จะถูกปลดออกทันทีครับสำหรับการปลดพนักงานในครั้งนี้ต้องยอมรับว่าเป็นข่าวใหญ่โตนะฮะเพราะว่าบริษัท Paramount Skydance Corp นั้นกลายเป็นบริษัทสื่อบันเทิงยักษ์ใหญ่แล้วก็มีสำนักข่าวชื่อดัง ซี บี เอส ที่อยู่ในเครือด้วยนะครับการปลดพนักงานครั้งนี้แบ่งเป็นสองรอบรอบละ หนึ่งพัน คนและเริ่มปลดแบบทันทีกันเลยนะครับจนกระทั่งรอบสุดท้ายที่จะตกงาน หนึ่งพัน คนในทั้งหมดสองรอบเนี่ยจะมีการปลดในเดือนพฤศจิกายนที่จะถึงนี้เนื่องจากว่าการควบรวมธุรกิจดังกล่าวนั้นจำเป็นต้องลดต้นทุนครับและที่สำคัญก็คือภาวะของเศรษฐกิจอเมริกามีผลกระทบต่อธุรกิจโฆษณาครับ และมาถึงสุดท้ายกันนะครับ ยี่สิบเก้า ตุลาคมกับการกระหึ่มเปิดงาน Japan Mobility Show สองพันยี่สิบห้า คือจุดที่ผมยืนอยู่ตรงนี้กันนะครับบริษัทกว่า ห้าร้อย แห่งนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้ผลิตรถยนต์ชิ้นส่วนยานยนต์สตาร์ทอัพและซอฟต์แวร์เทคโนโลยีต่างๆต่างก็มาที่งานนี้กว่า ห้าร้อย บริษัทครับและที่สำคัญนะครับก็คือเป็นการที่ชี้เห็นนะครับว่าอุตสาหกรรมยานยนต์ของประเทศญี่ปุ่นนั้นจะก้าวต่อไปในอนาคตอย่างไรนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งค่าย Honda Toyota Nissan นะครับรวมไปถึงค่ายจีนก็มาเปิดด้วยอย่างเช่น บี วาย ดี นะครับส่วนทางด้านของตะวันตกก็มี บี เอ็ม ดับเบิลยู Mini แล้วก็ Mercedes-Benz นะครับคนนั้นเข้ามางานตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า และ สามสิบ ซึ่งเป็นวันรอบสื่อและมีไปถึง สิบเอ็ด วันเต็มๆนะครับอย่างเช่นที่ผมยืนอยู่ตรงนี้ก็คือบูธของ Honda ครับ Honda นั้นนำเสนอในงานของ Japan Mobility Show สองพันยี่สิบห้า ด้วยการเปิดตัวครั้งแรกของโลกกับรถในตระกูลที่เรียกว่า Zero Series Zero แปลว่าศูนย์นั่นหมายถึงการนำเอารถที่เป็นนวัตกรรมดูแลรักษาโลกและสิ่งแวดล้อมและเป็นสไตล์ อี วี ของ Honda มาเปิดในงานนี้ถึง สาม รุ่นกันเลยนะครับยกตัวอย่างเช่น Honda Zero Alpha Honda Zero Saloon และก็ตามติดมาด้วย Honda Zero เอส ยู วี นะครับทั้ง สาม รุ่นนี้ก็ถือว่าเป็นรุ่นที่ใช้ไฟฟ้าแล้วก็ดูแลรักษาโลกด้วยนะครับในขณะเดียวกันก็นำ Prelude ออกมาเปิดด้วยนะครับหลังจาก ยี่สิบสี่ ปีไม่มี Prelude ให้เห็นกันเลยนะครับนอกจากนี้ก็จะมีอีกรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจก็คือ Honda Super One นะครับเป็นรถขนาดกระทัดรัด ใช้ไฟฟ้าและก็มีระบบการควบคุมต่างๆตามแนวคิดก็คือต้องการอยากจะให้การสร้างรถของ Honda ต่อไปนั้นบางเบาแล้วก็ชาญฉลาดนั่นเองครับท่านผู้ชมครับสัปดาห์นี้ข่าวแน่นๆกันทั้งนั้นเลยนะครับและนี่คือสิ่งที่ท่านผู้ชมสามารถสรุปแล้วก็ฟังการสรุปทั้งหมดที่เกิดขึ้นในแต่ละสัปดาห์ได้เพียงแค่ทุกเช้าวันเสาร์ สิบโมงเช้าแช่ทุกสื่อออนไลน์ของ BTimes กันเลยนะครับเราจะมาเจอเจอกันใน BTimes Recap กับบัญชาชุมชัยเวทย์ครับสัปดาห์นี้ลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ